สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับและก็หวยออมสินนะครับ ประจำวัน งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 65 นะครับ งวดนี้ออก ตรงกับวันศุกร์นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 16 นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ 1 กันก่อนนะครับ รัฐบาลไทยนะครับผมให้เด่นไปที่ 2 และก็3นะครับฟันไปที่2นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ ผลนะครับ80508นะครับในส่วนของเด่น2ตัวนะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ก็ยังไงขอไปเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่5หลักหน่วยบนนะครับ ในส่วนของรัฐบาลไทยนะครับตัวที่ผมเน้นให้นะครับ2นะครับไม่มานะครับ แต่ว่าเด่น3ตัวนะครับก็ยังมาอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ถือว่ายังเดินดีต่อเนื่องอยู่นะครับสำหรับเด่น3ตัวนะครับยังไงก็ เด่น3ตัวนะครับก็ยังไว้ใจได้อยู่นะครับ หวยออมสินนะครับผมให้เด่นไปที่6และก็7นะครับฟันไปที่6นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ ผลนะครับ50967นะครับก็มาที่6หลัก10ล่างแล้วก็7หลักหน่วยล่างนะครับมาทั้ง6และก็7นะครับมาเป็นคู่ล่างเลยนะครับ ก็รับกันไป2เด้งนะครับรูด6รูด7นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่5หลักร้อยบนนะครับ เด่น3ตัวก็ถือว่ายังมานะครับแต่ว่าจะมาเป็นวิ่งนะครับ ก็ถือว่าแนวทางหวยออมสินนะครับเข้าทั้งเด่น2ตัวแล้วก็เด่น3ตัวนะครับ เด่น2ตัวมาทั้ง2ตัวด้วยนะครับถือว่าแนวทางเดินดีเช่นเดิมนะครับสำหรับหวยออมสินนะครับแต่ในส่วนของรัฐบาลไทยนะครับ วิ่งรูด2ตัวนะครับเด่น2ตัวพลาดไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางวันที่16กันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็เน้นย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกกันก่อนนะครับว่าแนวทางนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ แนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมนะครับฝาก โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยนะครับ ก็ในส่วนของผมเองก็ ทำตามสูตรนะครับ เพื่อนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบก็ นำไปพิจารณานะครับถ้า เพื่อนๆท่านใดไม่ถูกใจก็ ให้มองผ่านไปแล้วกันนะครับ เริ่มกันที่ เด่น2ตัวนะครับของรัฐบาลไทยนะครับ ผมคำนวณที่8และก็9นะครับ ฟันไปที่9นะครับ ชุด คู่8นะครับก็จะได้ที่80 81 85 86และก็88นะครับ ชุดคู่9นะครับก็จะได้ที่90 91 95 96และก็98นะครับ ชุด3ตัวนะครับ4 9 1 8 9 6และก็5 9 1นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ5 1และก็8นะครับ ชุด2ตัวนะครับฟันไปที่91และก็96นะครับชุดคู่รองนะครับก็86และก็81นะครับ ชุด3ตัวนะครับฟันไปที่591และก็896นะครับในส่วนของชุด3ตัวให้ไว้2ชุดนะครับสำหรับ แนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ8และก็9นะครับมาชนกับเด่น3ตัวนะครับ มาชนกันที่8นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ8และก็9นะครับทั้ง2ตัวมีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวประมาณ 50-50 นะครับเปอร์เซ็นต์ก็จะ 50-50 เลยนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งคู่นะครับหรืออาจจะมาทั้ง8และก็9นะครับอันนี้ เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ สำหรับ8และก็9นะครับส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวเลยนะครับชอบทั้ง8และก็9นะครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกนะครับผมจะ เลือกไปที่8นะครับเพราะว่ามาชนกระเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับอย่างที่ผมบอกทุกคลิปนะครับว่าถ้าเด่น2ตัวนะครับมาชนกระเด่น3ตัวนะครับตัวชนนะครับจะมีโอกาสมานะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับตัวชนอาจจะไม่มาก็มีเช่นเดียวกันนะครับแต่ส่วนตัวในแนวทางวันที่16นะครับผมชอบไปที่8นะครับถ้าเพื่อนๆชอบที่8ก็นำ8ไปใช้นะครับหรือจะชอบตามสูตรฟันนะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับในวันที่16นะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนว่า8และ9มีโอกาสมา ทั้งคู่นะครับเพราะในหลายสูตรนะครับใน10 6 7 สูตรที่ผมมีนะครับจะติดทั้ง8และก็9นะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังไว้ทั้ง2ตัวเลยแล้วกันนะครับสำหรับ8และก็9นะครับแต่ส่วนตัวผมให้เน้นไปที่8นะครับ รอง9นะครับ ชุด2ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวให้เน้นไปที่ 86 และก็ 96 นะครับ จะให้เน้นไปที่ 86 96 นะครับ แล้วก็ชุดรองก็จะเป็น 8191 นะครับ สำหรับชุด 3 ตัวนะครับ ผมให้เน้นไปที่ 896 นะครับ ชุดรองก็จะเป็น 591 นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบตามที่ผมวิเคราะห์ให้นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกัน หรือเพื่อนๆอาจจะชอบ ที่ 8191 นะครับ ตัวนี้อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทุกชุดมีโอกาสมาได้ทุกชุดนะครับ แต่ถ้าตามสูตรคำนวณนะครับ ก็ฟันไปที่ 9 นะครับ แล้วก็ 2 ตัว 81 86 91 96 นะครับ แล้วก็ 3 ตัว 896 591 นะครับ ส่วนตัวชนนะครับ 2 สูตรก็คือ 8 นะครับ ก็สำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ก็หวังว่าแนวทางจะกลับมาเดินต่อนะครับ หลังจากงวดที่แล้วพลาดไปนะครับ ต่อกันที่หวยออมสินนะครับ เด่น 2 ตัวนะครับ ผมคำนวณได้ที่ 5 และก็ 6 นะครับ ฟันไปที่ 5 นะครับ ในส่วนของแนวทางหวยออมสินนะครับ ให้เพื่อนๆระวังเบิ้ลหามไว้ด้วยนะครับ มีโอกาสมาได้ 50% เช่นเดิมนะครับ ตามสูตรคำนวณนะครับ ชุดคู่ 5 นะครับ ก็จะได้ที่ 52 56 57 58 และก็ 59 นะครับ ชุดคู่ 6 ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ 62 66 67 68 และก็ 69 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ 0 5 6 1 5 6 แล้วก็ 4 5 2 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ 5 8 และก็ 1 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ฟันไปที่ 52 และก็ 56 นะครับ คู่ 6 ก็จะเป็นที่ 62 และก็ 66 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ฟันไปที่ 1 5 6 เด่น 2 ตัวนะครับ 5 และก็ 6 นะครับ มาชนกับเด่น 3 ตัวนะครับ มาชนกันที่ 5 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในส่วนของ เด่น 2 ตัว 5 และก็ 6 นะครับ ให้เพื่อนๆเน้นไปที่ 5 ได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบไปที่ 5 นะครับ มาชนกับ สูตรเน้นสูตรฟันแล้วก็มาชนกระเด็น3ตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคิดว่า ในส่วนของหวยออมสิน5น่าจะมานะครับ แต่6นะครับตัวชนต้องย้ำก่อนนะครับว่าตัวชนอาจจะไม่มาอาจจะมาตัวรองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับในหลายสูตรชี้ชัดไปที่5นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมคิดว่า5น่าจะมานะครับสำหรับหวยออมสินนะครับถ้าเพื่อนๆชอบตาม ที่ผมวิเคราะห์ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวผม เน้นไปที่56ชุดนี้เลยนะครับชุดนี้ชุดเดียวเลยนะครับ แล้วก็รอง3ชุดนะครับ52 62แล้วก็66นะครับแต่ที่ผมชอบมากที่สุดคือ56นะครับ ชุด3ตัวนะครับ ชอบตามสูตรฟันเลยนะครับ156นะครับ หวังว่าแนวทางของหวยออมสินนะครับจะเดินต่อจากงวดที่แล้วนะครับหลังจาก ตัวเด่นของงวดที่แล้วนะครับมาวิ่งรูดล่างนะครับมาทั้ง6และก็7นะครับ ในส่วนของ วันที่16นะครับส่วนตัวนะครับให้วิ่งรูด5นะครับเน้นไปที่5นะครับ รองไปที่6และก็ชุด2ตัวเน้นไปที่56นะครับแล้วก็รอง52 62แล้วก็66นะครับ ชุด3ตัวให้เน้นไปที่156นะครับ ก็ สำหรับหวยออมสินนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ หวังว่าแนวทางทั้ง2สูตรนะครับจะเดินต่อนะครับรัฐบาลไทยจะกลับมาเดินต่อนะครับแล้วก็หวยออมสิน จะเดินต่อเนื่องจากงวดที่แล้วไปนะครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับจะได้ปังๆกันทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เช่นเดิมนะครับ ก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับทั้งรัฐบาลไทยและก็หวยออมสินนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับถ้าถูกใจแนวทางยังไงฝากกด ถูกใจกดติดตามนะครับทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำแนวทางคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ปังๆเฮงๆรวยๆนะครับกับ แนวทางหวยรัฐบาลไทย และก็หวยออมสินนะครับประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 65 กันทุกคนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ